อ่าวันนี้มา set up แปลงผักนะคะ มีสองสีสั่งมาสองสีก็คือสีครีมกับสีน้ำตาลเนาะเขาเรียกสีน้ำตาลไหมอ่า ทีนี้ขั้นตอนต่อไปพอเซตปุ๊บ การเซตก็ไม่ยากนะคะ วิธีเซตก็เซตหัวก่อน เซตหัวท้าย เสร็จแล้วก็เซตตรงกลาง เราทำเองนะคะทำคนเดียว อ่า เซตเซตหัวตรงนี้ หัว ท้ายและตรงกลาง พอจากจากที่ลงนาตรงนู้น เราก็เคลื่อนมาด้วยรถเข็น เสร็จแล้วเราก็มาประกอบที่นี่ อันนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ แต่ทำให้ดูว่าผู้หญิงทำคนเดียวได้นะคะ อันนี้เราก็สกรูเองทุกอันจะมีขอบยางให้ตรงนี้ มีเหล็กระหว่างตรงกลางให้สามอัน มันจะยากนิดนึงตอนที่ใส่เหล็ก แต่ว่าตอนที่เราทำอันแรกก็กุกกุกกักกักนิดนึง ตะกุกตะกักนิดนึง แต่พอพอมาทำอันที่สองที่สามเริ่มทำเป็นสามอันนี้เราทำพร้อมกันก็คือทำหัวทำท้ายทำกลางแล้วมาประกอบ แล้วก็ใส่เหล็กแล้วก็ใส่ยางยางดำๆตรงนี้เขามีแถมให้มาในเซตนะคะ อันนี้จะเป็นแปลงผักขนาดใหญ่ เท่ากับเตียงสามฟุตอะเราไม่รู้ขนาดเราไม่ได้อ่านขนาด แต่ว่ามันเท่ากับเตียงสามฟุตฟุต เนี่ยค่ะ แล้ววิธีขั้นตอนที่จะเตรียมดินก็คือ ขั้นตอนแรกเราจะใส่กระดาษกระดาษลงไปก่อน เดี๋ยววันหลังจะมาทำให้ดูนะคะ ใส่กระดาษแล้วก็ใส่เศษไม้แบบนี้ แต่ใส่เยอะนะคะ อันนี้แค่เก็บมากองไว้เฉยๆ ใส่เศษไม้เสร็จแล้วก็จะเป็นเศษหญ้าที่เราตัดทิ้งนะคะ แล้วก็ตามด้วยดิน แล้วก็ทิ้งไว้จนมันผ่าน เดี๋ยวมันจะเข้าหน้าหนาวเราก็ยังไม่ปลูกอะไร เพราะหน้าหนาวที่อเมริกาก็ที่มิสซิสซิปปีนี่หนาวเหมือนกัน แต่ไม่ถึงขั้นกับหิมะตกมากมายนะคะ เป็นภาคใต้ของอเมริกา ก็จะทิ้งจนหน้าฤดูใบไม้ผลิ ก็จะเริ่มปลูกกันนะคะ ตามนี้เลย ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนค่ะ